ผมก็ไม่รู้นะครับ ความรู้สึกของผมตอนนี้ ในขณะที่ทุกอย่างกำลังพัฒนาขึ้น เทคโนโลยี นะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่พัฒนาขึ้น แต่ความสุขของเรากลับน้อยลง เรารู้สึกว่าชีวิตของเราเร่งรีบมากขึ้น จนบางทีเราไม่เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ ทำให้ชีวิตของเรามันวุ่นวาย ภาษาบ้านๆเขาเรียกว่า อีลุงตุงนางหรือลุงลังนั่นแหละ มันรุงรังมาก มันเหมือนชีวิตของเราต้องเร่งตลอดเวลา เราไม่มีสมาธิกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้า เรากลับรู้สึกอยากที่จะพักผ่อน อยากที่จะพักสมอง นั่นแปลว่าการใช้ชีวิตที่รวดเร็ว และหวือหวาอาจจะไม่ใช่คำตอบ ของสิ่ง ที่เรากำลังค้นหาก็ได้ ผมก็เลย ลองเปลี่ยนวิธีคิดมาใช้ชีวิตแบบช้าๆดูบ้าง เริ่มต้นจากสิ่งที่เรามี แล้วก็ จดจ่อกับสิ่งรอบตัว มากขึ้น ตัดทุกอย่างที่รู้สึกว่าทำให้ตัวเอง รู้สึกหงุดหงิดหรือฟุ้งซ่าน ค่อยๆทำไปวันละนิดวันละนิด ผลค้นพบคำตอบอย่างหนึ่งก็คือว่า เมื่อเรา ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่อง และเอาใจใส่เฉพาะเรื่องที่ควรสนใจ ชีวิตของเรามันเบา มันรู้สึกเบา นะครับ มันรู้สึกว่าเราได้ พักผ่อน เราได้หายใจสะดวกคล่องขึ้น สดชื่นขึ้น มีสมาธิ กับสิ่งที่จำเป็นจริงๆมากขึ้น บ่อยครั้งที่เราทำงานแล้วรู้สึกไม่มีสมาธิ เราก็ต้องไปเปิดอะไรดู แต่ตอนนี้ เราสามารถที่จะทำ ทุกสิ่งทุกอย่างได้ แล้วก็ทำได้สำเร็จ โดยที่เราไม่ต้องคิดมากหรือปวดหัวมาก เหมือนอย่างที่เคยเป็น นะครับ สิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้า นี่อาจไม่ใช่สิ่งที่สวยงามที่สุด ที่ทุกคนเคยสัมผัสมา แต่สำหรับผมผมมองว่านี่คือรางวัลชีวิตของผม ความสุขที่แท้จริง สำหรับผมก็คือการได้ ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง ได้มีเส้นทางเป็นของตัวเอง เวลาที่เป็นของเรา ไม่ใช่เป็นของ เจ้านายหรือใคร คนใดคนหนึ่ง แต่นี่คือช่วงเวลาที่มีค่าที่สุดของเราที่เราสามารถจะ ทำอะไรก็ได้ อยู่กับตัวเองพูดคุยกับตัวเองนะครับ ใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง ผมก็เคยสงสัยคนที่เขา ไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนเรา ทำไมเขาถึงยังอยู่ได้ นั่นหมายความว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันพัฒนาขึ้น เราไม่จำเป็นที่จะต้อง ก้าวตามยุคสมัยมากก็ได้ เราควรจะมีจุดยืนเป็นของตัวเอง รู้จักพอประมาณในจุดของตัวเอง ไม่พยายามที่จะทำตัวเองให้เป็นคนอื่นหรือเหมือนคนอื่น ชีวิตเราก็มีความสุขครับ ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่ สิ่งที่ผมค้นพบ มันเป็นสิ่งที่ ตัวผมเองมีความสุข และผมคิดว่า ถ้าใครที่คิดเหมือนกับผม คุณก็จะได้รับสิ่งเดียวกับผมเหมือนกัน ในเวลาที่เรายังมีเรี่ยวแรง ในช่วงเวลาที่เรายังหายใจ เราควรจะต้อง ทำตัวเองนะครับ ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าเวลาเป็นสิ่งเดียวที่เท่าเทียม กับทุกๆคน ไม่แบ่งชั้นวรรณะ ไม่แบ่งเงินทอง ไม่แบ่งอาชีพ ไม่แบ่งคนรวยคนจน ไม่แบ่งอายุ เราทุกคนมีเวลาวันละ 24 ชั่วโมงเท่ากัน เหลือน้อยเหลือมาก แล้วแต่ และทุกๆวันเวลาก็ได้ผ่านไหลผ่านไป เราไม่สามารถเอากลับคืนมาได้ ผมจึงอยากจะให้ความสำคัญกับเวลาและประสบการณ์ของชีวิต ในช่วงเวลาที่ผมยังมีอยู่ ในช่วงเวลาที่ร่างกายผมยังแข็งแรงอยู่ ถ้าเราอยากทำอะไร ให้เรารีบทำนะครับ ก่อนที่เวลาจะพรากโอกาสและทุกๆอย่างไปจากเรา ก่อนที่เราจะมีเวลาเหลือน้อยลง ไม่ได้ทำในสิ่งที่เราต้องการ ก็ขอฝากไว้ ผมหมอแมวครับ